ลูกค้าหอบพระทองคำหนักกว่า สอง กิโล ซื้อไว้ สามแสน เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว นำมาให้ทางร้านพิสูจน์ ถ้าแท้ราคาแตะ หก ล้าน ผลออกมาถึงกับอึ้ง ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่ ติ๊กต็อก ของคุณนโมบ้านช่างทอง ที่ได้โพสต์คลิปหลังมีผู้หญิงสองคนนำพระทองคำมาให้ตรวจสอบ โดยซื้อไว้ สามแสน บาทเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว โดยในคลิปหญิงสองคนได้นำพระทองคำพร้อมกับทองอย่างอื่นที่สั่งทำมาให้คุณนโมตรวจสอบอยากจะรู้ว่าพระทองคำองค์นี้เป็นทองคำจริงหรือไม่ ซื้อพระองค์นี้มาประมาณ สามสิบ ปี คนขายบอกว่าเป็นพระทองคำในราคา สามแสน บาท ซึ่งถ้าสมัยนั้นถือว่าแพงมากๆ ถ้านับเป็นเงินสมัยนี้น่าจะ สองถึงสาม ล้านบาท พอชั่งน้ำหนักกว่า สอง กิโลกรัม ที่เอามาให้คุณนโมดูวันนี้ เพราะอยากรู้ว่าจะโดนตกหรือเปล่า จากนั้นก็ได้นำงานที่สั่งทำได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พอเอามาเปรียบเทียบกับพระทองคำ พบว่ามีสีคล้ายๆกัน ซึ่งคุณนโมบอกว่าถ้าเป็นทองคำแล้วน้ำหนักเท่านี้ อย่างน้อยต้องมี ห้าถึงหก ล้านบาท แต่ถ้าไม่แท้นี่จบเลยนะ ก่อนจะเอาส่วนบริเวณฐานไปเอ็กซเรย์ พบว่าส่วนนั้นมีทองคำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเงิน สองเปอร์เซ็นต์ มีทองแดง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าตกใจคือมีสังกะสี สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือปัญหา ถ้ามีสังกะสีเข้ามา มันต้องลุ้นสุดๆ สังกะสีเป็นแร่ที่ทำทองเหลืองต่อจากนั้นก็เอาบริเวณฐานที่มีรอยถลอกของพระพุทธรูปไปเอ็กซเรย์ พบว่าเปอร์เซ็นต์ทองหายไปเหลือแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีสังกะสีเพิ่มขึ้นมาจำนวนมาก คุณนโมบอกว่าบริเวณด้านหลังอาจจะเป็นงานชุบ ส่วนที่ฐานมีเปอร์เซ็นต์ทองเยอะๆนั้นอาจจะเป็นการทำขึ้นมา แต่เพื่อความชัวร์จะขอเจาะที่ฐาน เมื่อเอาเศษไปตรวจสอบดูกลับไม่พบทองคำแต่อย่างใด สรุปว่าพระองค์นี้ไม่ใช่ทองคำ เป็นทองแดงกับทองเหลืองเป็นงานชุบหลังจากนั้นจึงนำงานที่สั่งทำไปหลอม ซึ่งอันนี้เป็นทองคำจริง ก่อนจะหลอมออกมาเป็นแท่ง ก็คาดว่าจะได้ประมาณ สามแสน บาท เมื่อนำมาคำนวณพบว่าได้ประมาณ สามแสนหนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ